ไร้สายติดตั้งง่ายไม่ง้อ Wi-Fi กล้องวงจรปิดของ RECO รุ่น สี่ จี ภาพสวยคมชัดระดับ เอช ดี จุดเด่นคืออยากติดตั้งหรือวางไว้ที่ไหนก็ได้ตามใจ ขนาดบนต้นไม้ก็ยังติดได้เลย เจ๋งปะล่ะกล้องตัวนี้ถูกใจทุกเพศทุกวัยเพราะติดตั้งง่ายไม่ต้องง้อช่างเลย และที่สำคัญไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพอากาศ เพราะกล้องตัวนี้มีมาตรฐาน ไอ พี หกหก กันน้ำกันฝุ่น ทนแดด RECO รุ่น สี่ จี ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด เก้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้นาน สองถึงสาม เดือนเลย ส่วนเรื่องความจำก็ไม่ต้องห่วง RECO เขาแถม memory มาให้ถึง หกสิบสี่ กิก มาดูวิธีเชื่อมต่อตัวกล้องกับมือถือผ่านแอปพลิเคชันของ RECO รุ่น สี่ จี ก่อนอื่นเลยให้ใส่ซิมเน็ต สี่ จี และใส่ memory card ที่ RECO ให้มา เปิดอุปกรณ์กดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้จนกว่าจะได้ยินเสียง รอไฟสัญญาณกล้องขึ้น แล้วกดไปที่ขั้นตอนเชื่อมต่อสุดท้าย เพิ่มเสียงเชื่อมต่อให้ดังที่สุด และเอาไว้ใกล้กับตัวกล้อง เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เอง ก็สามารถใช้งานเชื่อมต่อกล้องวงจรปิดของ RECO รุ่น สี่ จี กับมือถือผ่านแอปพลิเคชันได้แล้ว และไม่ว่าเราจะทำอะไรหรืออยู่ที่ไหน ก็สามารถเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดของ RECO ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ที่สวนของเราติดกล้อง RECO รุ่น สี่ จี ไว้รอบสวน เพราะงั้นอยากดูภาพมุมไหนก็เลือกดูได้เลย แบบนี้ก็เหมือนกับว่าเราสามารถสอดส่องดูความเรียบร้อยได้ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่นั้น ถ้าเราปรับภาพเป็นแนวนอน สามารถซูมหรือขยายภาพดูได้ด้วยนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวในรัศมีของตัวกล้อง ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเข้ามือถือให้เรารู้ทันที พอ RECO เขามีโหมดตรวจจับและบันทึกภาพอัตโนมัติ โหมดนี้ดีมาก ไม่ต้องบันทึกตลอดเวลา เลือกให้บันทึกเฉพาะที่มีการเคลื่อนไหวผ่านกล้อง ช่วยประหยัดเมมและแบตเตอรี่ได้ดีเลยครับ แล้วคือตอนกลางคืนแบบโหมดปกติที่สวนมีไฟแค่บางจุด แต่ภาพที่ได้ถือว่าชัดมาก อันนี้เป็นภาพจริงแบบสีปกติในช่วงกลางคืนนะครับ หรือจะเปิดโหมดอินฟราเรดก็ได้ โหมดนี้จะเปิดอัตโนมัติสำหรับสถานที่ที่มืดหรือแสงน้อย พอเช้ามาระบบกล้องจะปิดโหมดอินฟราเรดอัตโนมัติ แล้วกลับมาเป็นภาพสีปกติเหมือนเดิม ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว RECO รุ่น สี่ จี ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะมาก ด้วยดีไซน์ที่ออกแบบมาจะติดไว้มุมไหนก็ดูดีไปหมด ติดกลางแจ้งนอกตัวอาคารก็สบาย เพราะไร้สาย สอดส่องได้ทุกที่ ย้ายจุดติดตั้งก็ง่าย ไม่ต้องจ้างช่าง ไม่ต้องง้อ Wi-Fi นี่แหละครับ กล้องวงจรปิดไร้สาย RECO รุ่น สี่ จี ติดไว้ที่สวนไม่มีสายไฟ ไม่มี Wi-Fi ใครจะรู้ว่ามีกล้อง RECO แอบอยู่ แอบดูอยู่นะจ๊ะ ตอนติดตั้งอยากได้ภาพแบบไหนก็ขยับมุมกล้องขึ้นลงได้เองเลย กล้องวงจรปิดไร้สาย RECO รุ่น สี่ จี ติดตั้งไว้ที่ไหนก็เนียน หรือจะแค่วางตั้งเฉยๆ แค่นี้ก็จบ ถูกใจสำหรับคนที่กำลังมองหากล้องวงจรปิดแบบไร้สาย ไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi ไฟดับก็ไม่กลัว กล้องวงจรปิด RECO รุ่น สี่ จี ดีไซน์กระทัดรัด น้ำหนักเบา พกพาง่าย ไม่ว่าจะเอาไปวางไว้มุมไหนๆก็ง่ายไปหมด เป็นกล้องที่เนียนเข้ากับบ้านและสวนของเราได้แบบสุดๆ กล้องวงจรปิด RECO รุ่น สี่ จี เขามี สอง สีให้เลือก สีขาวกับสีดำ ส่วนอุปกรณ์เสริมสำหรับการติดตั้งง่ายๆ ของกล้องวงจรปิดไร้สาย RECO รุ่น สี่ จี ก็จะมีตัวแม่เหล็กเอาไว้ยึดติดกับเหล็ก ติดหนึบ ลมแรงแค่ไหนก็ไม่กลัว สีดำทั้งชุด ยิ่งกลางคืน ใครก็มองไม่เห็น บอกเลย เนียนกริบ ขนาดบันไดเหล็กหนักๆ ยังดูดได้ขนาดนี้ ถือเป็นอุปกรณ์เสริมของกล้อง RECO รุ่น สี่ จี ที่หลายๆ คนต้องชอบเลยครับ มาดูอุปกรณ์เสริมอย่างแผงไฟโซลาร์เซลล์สำหรับการชาร์จพลังงาน ตัวนี้จะช่วยยืดระยะเวลาการใช้งานของแบตเตอรี่ ถูกใจมากๆ จากปกติก็หลายเดือนถอดมาชาร์จที พอติดแผงโซลาร์เซลล์ยิ่งใช้ได้นานกว่าเดิมอีกครับ ช่วงกลางวันสัญลักษณ์แบตเตอรี่จะเปลี่ยนเป็นกำลังชาร์จทำให้เราใช้กล้องวงจรปิด RECO รุ่น สี่ จี ได้ยาวนานกว่าเดิมขึ้นไปอีก อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือการพูดคุยกันผ่านตัวกล้อง RECO
มามีรดน้ำต้นไม้อยู่แล้วครับ
ใช่แล้ว เราจะกลับบ้านตอนไหน
นี่แหละเดี๋ยวก็กลับแล้ว อีกสักหน่อยเจอกันครับ
โอเค รีบกลับมานะ
และนี่คือเหตุผลที่เราถึงเลือกใช้กล้องวงจรปิดไร้สายของ RECO รุ่น สี่ จี ภาพสวย คมชัด ซูมได้ เอาไว้เฝ้าสวน ดูแลความปลอดภัยและทรัพย์สินต่างๆ ไร้สายไม่ง้อ Wi-Fi ติดตั้งได้ทุกที่ เนียนทุกจุด มาดูฟังก์ชันต่างๆ ในแอปพลิเคชันของ RECO กัน อย่างแรกต้องพูดถึงระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ เรื่องการตรวจจับการเคลื่อนไหว ผมเปิดโหมดนี้เพราะกล้องจะทำการบันทึกและแจ้งเตือนเฉพาะที่มีการเคลื่อนไหวผ่านกล้อง โหมดนี้บันทึกได้มากถึง ห้าพัน เหตุการณ์ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเลย โหมดนี้จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ดี ไม่ต้องบันทึกภาพตลอดเวลา ถ้าเราอยู่สวนจะปิดไว้ก็ได้ หรือจะเปิดไว้ก็ได้ตามใจเราเลย อยากเปลี่ยนมุมมองเป็นกล้องตัวอื่นก็ทำได้ง่ายๆในแอปเดียวกัน ผมติดกล้องวงจรปิดไร้สายของ RECO รุ่น สี่ จี ไว้รอบสวนเลยครับ ต่อมาฟังก์ชันถ่ายรูปเป็นการถ่ายภาพนิ่งปกติ ฟังก์ชันพูดคุยกันผ่านกล้องเอาไว้ทักทายคนที่เดินเข้ามาในสวน ต่อไปเป็นการบันทึกวิดีโอด้วยตัวเองณขณะนั้น ฟังก์ชัน เอส โอ เอส เอาไว้เปิดเสียงเตือนหรือไล่ผู้บุกรุกที่เข้ามาในพื้นที่ของเรา กล้องตัวเดียวแต่ทุกคนในบ้านดูได้ เพราะสามารถแชร์ คิว อาร์ Code ได้มากถึง แปด เครื่อง เพียงเท่านี้ทุกคนในบ้านก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิด RECO ได้แล้ว ต้องบอกว่าดีมากๆ ทุกฟังก์ชันเลย นี่แหละครับ แอปพลิเคชันกล้องวงจรปิดไร้สายของ RECO ใช้งานง่ายมาก RECO เขาไม่ได้มีแค่รุ่น สี่ จี แต่ยังมีรุ่น Pro และรุ่น Smart Wi-Fi ด้วย นึกถึงกล้องวงจรปิดที่ไร้ขีดจำกัดการติดตั้งต้อง RECO รุ่น สี่ จี ครับ